สวัสดีค่ะ ดิฉันพลอยงามตาจากช่องสุขภาพดีบอกต่อกับงามตาด้วยค่ะ คลิปนี้มาพบกับงามตานะคะ งามตาจะมาพูดถึงคนที่มีอาการปวดหลังร้าวลงขาชานะคะ อาการเหล่านี้อาจเกิดจากหมอนรองกระดูกทับเส้นค่ะ อาการปวดหลังร้าวลงขาชา ปวดตรงบั้นเอวนี่นะคะ แล้วก็ร้าวตรงกระเบนเหน็บ บางท่านร้าวลงก้นย้อย ลงไปขาด้านหลัง ลงไปตรงเข่าตรงน่องนะคะ และก็มีอาการชาร่วมด้วย อันนั้นคือเป็นเยอะแล้วนะคะ อาจเกิดจากการนั่งนานๆนะคะ กดทับเป็นเวลานานๆ จึงทำให้มีอาการปวด สะโพกร้าวลงขาชา แนะนำนะคะ คนที่เป็นกระดูกทับเส้นควรที่จะนวดด้วยค่ะ การนวด ให้ระวังนะคะ การเหยียบการดัดจะเป็นอันตรายต่อผู้ที่เป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นค่ะ ให้นวดรีแลกซ์เบาๆ นวดรีดเส้นเบาๆนะคะ เพื่อให้กล้ามเนื้อที่แข็งเกร็งได้ยืดหยุ่นจะได้ไม่แข็งเกร็งค่ะ จะได้ไม่ การที่ว่าเลือดลมเดินสะดวกก็จะทำให้เบาขึ้น หากเรานวดสม่ำเสมอนะคะ อาการของ เป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นก็จะบรรเทาลงนะคะ อาจจะไม่หายปวดเลยทีเดียว แต่ทำให้ตัวเราเบาขึ้นค่ะ และเส้นที่ตึงแข็งเกร็งก็จะทำให้อ่อนตัวลงค่ะ ยังมีทางเลือกอีกทางหนึ่งค่ะ ซึ่งงามตาก็อยากจะแนะนำนะคะ มีผลิตภัณฑ์อาหารเสริมตัวหนึ่งค่ะ อยากจะแนะนำท่านนะคะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้มีชื่อว่าดีบูนค่ะ ดีบูนหรือดีบูเน่ยกกำลังสองนะคะ ดีบูเน่เป็นชื่อใหม่ค่ะ ซึ่งดีบูนกับดีบูเน่เป็นอันเดียวกันค่ะ อันนี้ก็เป็นชนิดผงนะคะ 1 กล่องมี 5 ซอง ชนิดแคปซูล 1 กล่องมี 30 แคปซูลค่ะ 3 แผงด้วยกัน วิธีทานสอบถามตามเบอร์ที่โชว์ได้เลยค่ะ 0638484738 งามตาเป็นตัวแทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดีบูนรหัส SM 5675 สั่งซื้อจากตัวแทนได้ของแท้แน่นอนค่ะ ระวังของปลอมเลียนแบบนะคะ สั่งซื้อกับตัวแทนมั่นใจค่ะ ได้ของแท้ไปรับประทานค่ะ ดีบูนเป็นที่นิยมของผู้ที่มีอาการปวดข้อปวดเข่านะคะ ปวดตามข้อปวดเข่าเสียวเข่าเสียวเข่าแป๊บๆหรือจะเป็น ปวดเข่าเรื้อรังนะคะ และก็เป็นกระดูกทับเส้นนะคะ หมอนรองกระดูกทับเส้น ปวดสะโพกร้าวลงขาชา ปวดสะบักเรื้อรังนะคะ ที่ปวด ทำยังไงก็ไม่หายปวดลึกๆ ปวดในกระดูกลึกๆนะคะ ใช้ดีบูนไปดูแลค่ะ เป็นทางเลือกให้ท่านทดลองนะคะ สนใจสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ดีบูน โทร 0638484738 ฝากไว้ด้วยค่ะผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะอย่าปล่อยให้ตัวเองต้องทรมานกับอาการปวดค่ะ หากท่านชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเวลาช่องอัปเดตค่ะจะได้ไม่พลาดนะคะ ฝากแชร์ให้กับคนที่คุณรักนะคะบอก คุณตาคุณยายคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอานะคะที่มีอาการปวดหลังล้าวลงขาชาปวด กระดูกทับเส้นประสาทนะคะและปวดเข่าอาการพวกนี้จะทรมานค่ะคนทานนะคะคนทานทานดีแล้วบอกต่อค่ะดีบูนนะคะให้ฝากด้วยนะคะผลิตภัณฑ์ดีบูนดูแลข้อเข่าปวดข้อปวดเข่ากระดูกทับเส้นประสาทปวดร้าวลงขาชาปวดหลังปวดเอวปวดน่อง ปวด ตามข้อต่างๆนะคะรูมาตอยนะคะปวดรูมาตอยนิ้วล็อกต่างๆนะคะปวดข้อปวดเข่าปวดตามข้อตามกระดูกนะคะ มั่นใจในผลิตภัณฑ์ดีบูนค่ะ งามตาก็ขอขอบคุณคุณลูกค้าทุกท่านค่ะที่ได้สั่งซื้อผลิตภัณฑ์ดีบูน และสินค้าต่างๆในช่องสุขภาพดีค่ะที่ไว้วางใจงามตาให้ดูแลท่านนะคะขอขอบคุณค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ